พอแม่ชีเข้าขี้ในส้วม เจ้าอาวาสมาถึงคุยกันเสร็จก็ไปนั่งรออยู่หน้าบ้าน รออยู่หน้าส้วม มาอินโอน บ้านน้อยอยู่ในวัดนั่นเนี่ย นั่งรออยู่ ตัวพอเดี๋ยวแจ้งเณรมาแล้ว อุ้ย เจ็บท้องไหนแล้ว บอกกูเป็นจังใด ฉันตำบักหุ่งปลาร้า โอ้ย แสบท้องหลาย อุ้ย ผู้ใดอยู่ในห้องน้ำ โกเปร่ง เปร่ง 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 แม่ชีว่าอย่า อย่าเด้อ ข้อยยังบ่แล้ว ยังไม่เสร็จเด้อ รอเด้อ ก็เณรไปนั่งอยู่ นั่งน้อย นั่งข้างพระเนี่ย เจ้าอาวาสมานั่งหม่องนี้ นั่งรอเลย พอจะแจ้งพระมาองค์เรา เราฉันในไรแกขี้หมดวัด กลางดึกแล้วส้วมยังห้องเดียวนี่ พระมาถึง ผู้ใดอยู่ในห้องน้ำ เจ้าอาวาสมาหม่องนี้ แม่ชียังอยู่ ยังบ่แล้ว แม่ชีว่ารอเด้อ ก็ทนสักแล้ว 30 นาที แม่ชีไม่ออก แม่ชีก็แรงควันเกี้ยวแล้วนี่ ยังไม่สุดเลย จัดแกขี้นั่นแหละ แล้วพอยกขึ้นเจ็บแล้ว แกนั่งแล้วตาเนี่ย แม่ชี พอเดี๋ยวแจ้งพระทนไม่ติดแล้ว เจ้าอาวาสกับเณรเลยกับลูกวัด แกทนไม่ติดแล้ว แกเตะทำพรือแล้ว แกหาหนทางกันดับทุกข์ ปาเจราจาริยาหุนตี เณรว่ารีเตอร์จี ขี้ออกมาแล้ว อันเณรว่า ปาเจราจาริยาหุนตี รีเตอร์จี บ่บ่ได้เด้ แม่ชีว่าพรือ เขาก็เสียสวดเวียนอยู่ปานนั้น แม่ชีรำคาญเลยที่อัน แม่ชีว่าองค์ใดพระสัมพุทธ ขี้บ่สุดออกไปบ่ได้ <laughs> โยเตะตายโหงกันเป็น อันนี้พอรับเธอไว้ในวัด อันถ้ากูไม่เล่าเรื่องอันให้ฟังดูที่จะรับ แต่การอยู่ในวัดนี่ต้องทำไรเพื่อวัดลูกนะ ครับ และรู้มั้งไหมว่าอะไรที่ทำเพื่อวัด รับแมสครับ
อยู่ให้หนังเดียวนะ
เราทำเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมก็ถือว่าทำให้กับวัด ในเมื่อเราอยู่ในวัด ครับ คนตกทุกข์ได้ยากช่วยเหลือ ครับ นะครับ เราทำเพื่อทำ อย่าให้เพื่อนเป็นทุกข์ ทำเพื่อให้โต อย่าให้เพื่อนได้ทุกข์ หมอสันตายออกก็อย่าได้ทุกข์กันเลย ถ้าได้ทุกข์ไปหมอสันตายออก มันอยู่ยากโลกเรา นายยอดทอง นายสีแก้ว นายโต ครับ โลกมนุษย์เราอยู่ลำบากนั่นแหละ ถ้าอยู่ให้เป็นสุขอยู่ยาก อยู่ง่ายดอก อยู่ให้พ้นวันนั้นไปสักวันนี้ <laughs> นำไม่เป็นสุขก็เหยียบคอนั่น ทีนี้การมาอยู่ต้องรับเด็กไว้เลี้ยงสักคน เด็กไรครับ ชื่อเรื่องนั่นกัน ชื่อหนูดวงเดือน ดวงเดือน นั่นแหละ ยังสดไหมอาจารย์ อายุเท่าใดได้อะ 30 ได้ไหม ไม่ถึง 30 ปีที โจดงเดือน นั่นเลย หญิงอะชาย หญิง ไม่ถึง 30 ปีที ไม่ถึงที ครับ วันนี้แต่อาจารย์ไม่ต้องให้บวชนู้ คือไอ้นี่นะ ผมอะนะ ผมเองอะนะ ผมไม่ได้เมียที ได้แล้ว แล้วแต่ว่าเมียตายเนี่ย ถึงบวชนี้ได้เมียแล้ว ถึงอาจารย์ให้ผมนะ อยู่ที่เด็ดน้อง ถ้าว่าเธอเอาก็ได้ครับนะ ไม่ 30 ปีที ไม่ที ค่ะ ไอ้แก้วว่าโตสู้ไม่นะ ไอ้นี่ไอ้เป็นหน้าที่กู กูดูแลเอง ไปพามาแลที่กับท่านอาจารย์ เออ รอเดี๋ยวลูก ว่าใจว่าพระได้มาพบกับ เดือนชาเดือนยามเจ้าเดือนจากมา เหมือนดังราคาต้องร้างราจากไกล เดือนชาตากางามเจ้าได้กาจากอำเจ้าไว้ มิให้เจ้าไปดอกเดือน วันนี้พี่มาในวัดวา โอ้แม่กานดา แม่คนชื่อเดือน พี่รักแก้มขาวและผมยาวเปียไหล่ พี่จะพาเธอไปเป็นแม่ศรีเรือน หากได้แม่เดือนงามพิศก็ต้องประหารชีวิต เพราะคนชื่อเดือน หากได้หนูเดือนแก้วบาง ก็ส่งไปที่บางขวาง ต้องไม่ได้อยู่เรือน หากได้แก้มขาว ผมยาวเปียไหล่ หากได้แก้มขาวแม่ผมยาวเปียไหล่ ก็ถือว่าคนจัญไรที่ข่มขืนคนชื่อเดือน